วิชาภาษาไทยวันนี้เรามาศึกษาเรื่องการเขียนแผนภาพโครงเรื่องกันค่ะ การเขียนแผนภาพโครงเรื่องเป็นการเขียนที่แสดงให้เห็นโครงเรื่องโดยรวมของทั้งเรื่องนะคะ โดยทำให้สามารถจับใจความสำคัญของเรื่องที่อ่านได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งการเขียนแผนภาพโครงเรื่องนั้นจะต้องอาศัยการตั้งคำถามและตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านนะคะ โดยมีรายละเอียดเกี่ยวกับตัวละคร เนื้อเรื่อง เหตุการณ์ สถานที่ และผลของเหตุการณ์นั้นๆ ค่ะ การตั้งคำถามเพื่อเขียนแผนภาพโครงเรื่องนะคะ ก็ได้แก่ ตัวละครค่ะ ให้ระบุชื่อตัวละครที่ปรากฏในเรื่องค่ะ สถานที่ค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผลของเหตุการณ์นะคะ และให้สรุปข้อคิดเห็นหรือข้อสรุปจากเรื่องที่ได้อ่านค่ะ ลองมาศึกษาตัวอย่างการเขียนแผนภาพโครงเรื่องกันนะคะ เรื่องกากับสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ นี่คือเนื้อความของนิทานต้นฉบับนะคะ ก่อนที่จะนำไปเขียนแผนภาพโครงเรื่องค่ะ เรื่องมีอยู่ว่าอีกาตัวหนึ่งกำลังหิว มันจึงบินออกหาอาหาร มันเหลือบไปเห็นเนื้อชิ้นหนึ่งหล่นอยู่ มันจึงใช้ปากคาบชิ้นเนื้อนั้นขึ้นมา แล้วบินไปเกาะที่ต้นไม้ต้นหนึ่ง สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งเดินผ่านมาเห็นอีกาคาบเนื้ออยู่ในปาก มันอยากกินเนื้อชิ้นนั้นจึงเอ่ยปากทักอีกาว่า สวัสดีครับคุณอีกา คุณช่างสง่างามอะไรอย่างนี้ ขนของคุณก็ดูสวยงามมาก อีการู้สึกชอบใจ มันมองดูขนของตนเองอย่างภูมิใจ สุนัขจิ้งจอกจึงพูดต่อไปว่า คุณคงมีเสียงที่ไพเราะมาก คุณคงร้องเพลงเพราะด้วยใช่ไหม อีการีบผงกหัวรับ ถ้าอย่างนั้นคุณช่วยร้องเพลงให้ผมฟังสักหน่อยเถิด อีกาจึงอ้าปากร้องเพลง พอมันอ้าปาก เนื้อที่อยู่ในปากก็ตกลงสู่พื้น สุนัขจิ้งจอกจึงรีบคาบเนื้อชิ้นนั้นแล้ววิ่งหนีไป จากนิทานต้นฉบับเรื่องกากับสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ก็สามารถเขียนแผนภาพโครงเรื่องได้ดังนี้ค่ะ ตัวละครในเรื่อง อีกาและสุนัขจิ้งจอก สถานที่คือต้นไม้ต้นหนึ่งค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อีกาซึ่งกำลังคาบเนื้ออยู่ในปาก หลงเชื่อคำพูดของสุนัขจิ้งจอกที่ชมว่าอีกามีเสียงไพเราะ จึงอ้าปากและร้องเพลงให้สุนัขจิ้งจอกฟัง ผลของเหตุการณ์คือทำให้ชิ้นเนื้อที่อีกาคาบมาหล่นจากปาก สุนัขจิ้งจอกจึงมาคาบเนื้อไปกินแทน ข้อคิดเห็นและข้อสรุปของเรื่องคือ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน จะจนใจเอง หรือกล่าวได้ว่าหากไว้ใจคนอื่นมากเกินไป อาจจะทำให้ได้รับเคราะห์หรือผลเสียได้ค่ะ หลักการเขียนแผนภาพโครงเรื่องนี้นะคะ สามารถนำไปใช้ได้กับเนื้อหาบทอ่านหลากหลายนะคะ นอกเหนือจากนิทานแล้วก็สามารถใช้กับ บันทึกหรือว่าข่าวหรือเหตุการณ์สำคัญต่างๆก็ได้ค่ะ ให้นักเรียนนะคะศึกษาทบทวนความรู้ในเรื่องนี้นะคะ แล้วลองฝึกเขียนแผนภาพโครงเรื่อง จากเรื่องบทอ่านที่หลากหลายค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ